นะครับบ้านไร่อิงดอยรีสอร์ทนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห้องภูตะวัน2นะครับโหเตียงนอนเขาแยกสุดๆ คนละมุม แล้วมีนี่ทีวี แอร์ตู้เย็นนะครับอันนี้เป็น connect นะครับ connect กับอีกห้องหนึ่งก็คือภูตะวัน1แล้วดูห้องน้ำของภูตะวัน2ฟลับเข้าไป ปุ๊บมีประมาณอย่างนี้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ไปครับ ภูตะวัน1ฟ้าบ ไฮไลท์ของภูตะวัน1ครับนี่ห้องน้ำเขามีโถจี อ้าวเรามาครับนี่โอ้ดูห้องนี้ครับโคตรอลังการงานสร้างเลยครับโอ้มีโต๊ะจีน โอ้โหดูครับ โคตรลำเอียงเลย เอาละครับคือการตกแต่งของแต่ละห้องมันเป็นอย่างนี้ แตกต่างโดยสิ้นเชิง ก็มาลุ้นเอานะครับถ้าใครจะมาก็มาลองดูว่าห้องไหนมันจะเป็นยังไง อันนี้ตัวอย่างแค่2ห้องยังขนาดนี้ครับ จบการรีวิว อ้าวบรรยากาศอาหารเช้าของบ้านไร่อิงดอยครับ วันนี้เราก็จะได้กิน ไข่กระทุกระทะ อันนี้อะไร เหมือนกันเนาะโอ้นี่จะสุกแล้ว นั่นนะครับวิธีการทำไข่กระทะ เอาไข่ใส่เสร็จแล้วก็เอาทุกอย่างใส่ มันมีอะไรบ้างอ่ะ
แครอท หัวใหญ่ มะเขือเทศแล้วก็หมูยอนี่แล้วก็
โอ้นี่มันถึงจะออกมาเป็นหน้าตาไข่กระทะอย่างนี้ ฝั่งโน้นอ้าวฝั่งโน้นอะไรกันครับ
ฝั่งนี้ข้าวต้มครับข้าวต้มหมูครับข้าวต้ม
ข้าวต้มหมูใส่หมูไหม
ใช่ครับใส่หมูเป็นหมูบะช่อนี่
นี่ทำการทำข้าวต้มหมูเลย อันนี้เป็นเวอร์ชั
แครอท ผักชีน้ำปลา
นแบบ quick เอารับครับรับ ว้าว